สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม กาชาเกม Cookie Run Kingdom อีกแล้วนะครับ วันนี้มีเพชรอยู่ 15,000 นะครับ ก็คือผม ติดใจจากรอบก่อนเว้ยที่ผมทำคลิปเปิดเอาตัวจิ้งจอกอะแต่ว่าคลิปนั้นผมไม่ได้ตัวจิ้งจอกนะครับ แต่ผมได้ epic ตัวอื่นมาถึง 6 ตัว ซึ่งมันเป็นตัวที่ต้องใช้ด้วย คือดวงดีจัดนะครับ คลิปนั้น รู้สึกจะเปิดไป 18,000 นะครับ คลิปก่อน ก็พูดผิดพูดถูกเลยครับ คลิปนั้นคือผมลนจัดนะ คือมันตื่นเต้นจัดไง มันคือมันออกเยอะจนแบบผมตกใจอ่ะ ออกตั้ง6ตัวนะครับแต่ผมเปิดแค่ 18,000 เองอ่ะ ออก6ตัวคือคลิปนั้นนี่ผม พูดผิดนะครับ พูดว่าออก7ตัวบ้างออก8ตัวบ้างนะครับ แต่นั่นแหละครับ มันออกแค่6ตัวนะ ผมลนไปเอง ก็เลยพูดผิด มา สำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะมาสุ่มอีก 15,000 นะครับ โอเค เดี๋ยวกดเข้าไปในสุ่มเลย มา เดี๋ยว ของฟรีไปก่อน ของฟรีไปก่อน ของฟรีไปก่อนนะครับ อ่ะ ข้ามเลย <laughs> ตามสเต็ปของฟรีไม่มีอะไรหรอก ไป ข้ามไป นางฟ้า ไป ไอ้อันนี้เศษ epic อ๋อ dark choco ครับ โอเค วันนี้ผมมีเพชรอยู่ 15,000 นะ น้อยหน่อยนะครับ เฮ้ย สุ่มสมบัติด้วยไหม สุ่มสมบัติก่อนดีกว่า มา สมบัติไปก่อน เฮ้ย อันนี้ได้อัพ โอเค โอเค มาครับ สุ่มแบบธรรมดานะ เพราะว่ามันจะได้หลายตัวนะ ก็ผมก็ยังหวังจิ้งจอกอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่นะครับ แล้วก็ ตัวที่ผมอยากได้อีกตัวนึงก็คือ ตัวรสนมอ่ะ ผมมีแล้วนะ แต่คือ มันเป็นตัวที่ต้องใช้มากๆเลยนะ จะได้อัพดาว แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวแบบ เห็นเขาบอกว่าเป็นตัวที่โคตรโกงที่สุดในเกมนะเวลานี้นะครับ นั่นก็คือ เนี่ยไอตัวชาเอมเนี่ย โอเค แต่ว่าขอให้ epic ออกแล้วกันวันนี้ มา สุ่มเลยครับ โอเค เป็นไง เป็นไง ตาหวาน เฮ้ย ตาหวานอีกแล้ว <laughs> แจ่มดิอย่างงี้แจ่ม ตัวอะไรเอ่ย ตาหวานอีกแล้ว ผมจะดวงดีหรือเปล่านะ ผมจะดวงดีอีกหรือเปล่า มาครับ หลับแรไปก่อนนะครับ อะวคาโดนี่ก็ขาประจำมาบ่อยมาก สตรอเบอรี่ อันนี้เป็นเศษครับน้ำตาลหิมะ อันนี้เป็นตัวละคร epic นะครับตัวอะไร เฮ้ยรสนม เฮ้ยผมอยากได้รสนมได้รสนมจริงด้วยโอเคครับ เอาไปอัพดาวเอาไปอัพดาวตัวนี้ น่าจะหมดแล้วไหม หมดแล้วแน่เลยนะ เฮ้ยอ้าวนึกว่า epic มาอีกตัว นึกว่าตัว epic มาอีกตัวโอเคครับได้รสนมแล้ว อัพดาวไปนะครับ โอเค ตาหวานนี่เปล่า เฮ้ย ตาหวาน2 ครั้งแล้ว เอาสิ เฮ้ยดวงดีนะเนี่ย มา ชะเอมจงออก ชะเอมจงออก ระดับแรไปก่อน คุกกี้อัศวินนะครับ หมากฝรั่ง เศษคุกกี้นินจา ตัวละคร epic ครับ ถ้ามีคำพูดแปลว่ามันจะเป็นตัวใหม่
이쪽으로 모시겠습니다.
เฮ้ยขอเชิญทุกท่านทางนี้เลย โอ้โห
이거 제가 드리는 잔입니다.
สปาร์กิ้ง คือตัวเนี้ยผมน่าจะไม่ได้ใช้ว่ะเพราะว่า ผมมีตัวสมุนไพรแล้วนะครับคือมันก็เป็นตัว buff เหมือนกันตัวเนี้ยตัว buff เลือดเหมือนกัน โอเคไม่เป็นไรครับ epic ออก2ตัวแล้ว เศษอะไร ชะเอมน่าจะออกยากเนาะ ไม่มีแล้วโอเคครับ แต่ตัว ชะเอมน่าจะออกยากอยู่โอเค สุ่มต่อเลย ตาหวานนี่ป่ะเนี่ย เฮ้ย ตาหวาน3 ครั้งติดแล้วอะ ดวงดีจัดครับ epic ออก3 ครั้งติดแล้วนะ มา ได้ epic ไปแล้ว2ตัวนะครับนี่จะเป็นตัวที่3นะครับ แต่นี่เป็นระดับ rare ก่อน โอเค เศษหมาป่าครับ ถ้าเป็นคำพูดแปลว่าผมได้ตัวใหม่ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้ชาเอมผมยังไม่มี ถ้ามันเป็นคำพูดอะแปลว่าเราจะได้ตัวใหม่ มาอันนี้ common พอหมด มาขอคำพูดด้วย ขอคำพูดด้วยจะได้ตัวใหม่ขอคำพูดด้วย เฮ้ย
<laughs> 각오해라.
เตรียมพร้อมไม่ดีล่ะตัวอะไร ชะเอมโอ้
날 무 시하지 않는 게 좋을걸?
ย โอเคครับโอ้โหสุดๆโอ้ได้ชะเอม epic ออกรัวๆแล้วได้ชะเอมแจมครับแจม โอ้ยสุดยอดครับ ผมดวงดี2คลิปแล้วนะที่เปิดเกม Cookie Run มาเนี่ย <coughs> โอเคเหลืออีก2ครั้งนะครับ เปิดให้หมดเลย อันนี้น่าจะเกลือ เฮ้ย epic ออกอีกแล้วเหรอ4ครั้งเลยนะ epic ออกรัวๆครับ โอ้โห ดวงผมดีจัดอะ โอ้โห มาครับตัวอะไรครับขอชะเอมอีกตัวได้ไหม ชะเอมอีกตัวเฮ้ยชะเอมอีกตัว โอ้ย ได้ตามคำขอเลย <laughs> ได้ตามคำขอเลยชะเอม2ตัวครับ โอ้ยดวงดีมาก เฮ้ยดวงผมดีจัดเลยอ่ะ อู้ดวงผมดีมากเลย โอ้มีใครดวงดีเท่าผมไหมเนี่ย <laughs> ดวงดีมากนะได้เสียจิ้งจอกมาด้วย โอเค ครับ โอ้โหขอชะเอมก็ได้ชะเอม2ตัวติด ชะเอมออก2ตัวติดโอ้โห มาครั้งสุดท้ายครับ epic ออกอีกไหมเนี่ย มันขออีกสักตัวมา ไม่ได้แล้วครับถ้าได้มันก็เกินไปละ นะ ข้ามเลยครับครั้งสุดท้าย ตัวอะไร โอเคขอข้ามเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ผมไม่เกลืออีกแล้วว่ะ ผมไม่เกลืออีกแล้ว ก็คือผมได้รสนมมาตัวหนึ่งนะครับ
그 분만큼 강해지고 싶어요.
เป็นอัพดาวแล้วก็ได้ตัวใหม่มาก็คือชะเอมนะครับ
나도 할 땐 하는 쿠키야.
ชะเอมได้2ตัว แล้วก็ได้
특별 한 한 잔 을 준 비해야겠군요.
ไอตัวนี้มานะครับสปาร์กิ้งมาตัวหนึ่งก็รวมเป็นทั้งหมด4ตัวก็คือผมไม่เกลือ นะครับก็ สำหรับคลิป นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมไม่เกลือแล้วว่ะ2คลิปติดเลยโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับผมไปแล้วครับ